ทำไมมันถึงทำไม่ได้แบบชุดแต่งแท้ คันนี้ซ่อมลิ้นหน้าไปไม่ต่ำกว่าสี่ครั้งแล้ว ไอ้เบสทำเจ๊งไปครั้งหนึ่ง เหตุผลที่ทำไมมีสีขาวแล้วเฮียบ้าเปล่าไปเอาสีเหลือง มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆกว่าจะได้มันมา แดกเหล้าที่เล้าไหน ไปตีหม้อที่ไหนบ้าง พี่เจ้า แม่ อีโวสามเกียร์แดกเข้าลิงแล้วตอนนี้ รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคาย เด็กๆไม่ควรดู หรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วย ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ What the Fast ครับ ใน อี พี นี้เนี่ย จริงๆแล้วเราจะพามารีวิวนะครับ มิยาตะ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ครับ ซึ่งจอดอยู่โน่นนะครับ พอมาถึงวันถ่ายหน้างานจริงๆครับผมเฮียมาถึงแต่งตัวหล่อมาเลย ลงมาสตาร์ทไม่ติดนะครับตอนนี้รอช่างอยู่ ไม่เป็นไร คันนี้เพิ่ง ปิ้งเสร็จเลย restore มาหมาดๆนะครับ ก็มีหลายคนเนี่ยอยากดูจริงๆเฮียเป็นสาวก Evolution นะ เคยรีวิว Evo ไปแล้วหลายตัวมากมาย แต่วันเนี้ยอยากจะแบบอยากอวดอีกหน่อยหนึ่งก็คือว่ามันมี เรื่องของราคารถไฟฟ้าที่เข้ามาแล้วก็ทำให้รถมือสองในตลาดราคาตกชิบหายแบบระเนระนาดเราก็เลยมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อรถยังไงให้รู้สึกว่าเล่นได้แล้วก็ราคาราคาไม่ร่วงอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆเก้าสิบช่วงนี้เนี่ยราคาก็แย่เหมือนกันนะมันจะร่วงตอนแรกร่วงลงมาเยอะนะครับไม่ได้แบบว่าราคาดีเหมือนสมัยก่อนแล้วแต่พวกรถปี สองพัน อ่ะราคาค่อนข้างแข็งนะเช่น สามห้าศูนย์ แซด เอ็ม อาร์ เอส อะไรพวกเนี้ยราคายังแข็งอยู่วันนี้เราก็จะมา เก้าสิบ แท้ๆหลายคนเนี่ยเห็นในโซเชียลของเฮียคิดว่าเฮียเอาไปทำสีไม่ใช่เลยก็คือเราเนี่ยไปรู้จักกับคนที่เป็นนักปั้น Evo เบิ้ล Evo นะครับก็ นางก็จะปั้น Evo มาตลอดแล้วก็เป็นคนทำไอ้คันขาวของเฮียด้วยซึ่งไอ้คันเหลืองเนี่ยสนใจเพราะว่ารถคันนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยมันมาตั้งแต่มันเป็นโครงเหล็กเลยดีกว่าทำสีใหม่นะครับทั้งโครงไม่มีพรมไม่มีอะไรเลยอย่างที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็เอาเครื่องนะครับมาทำใหม่หมด overhaul อะไรที่พอเบิกใหม่ได้ก็ใส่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 เข้าไปไปจดขับสี เสียสรรพสามิตอะไรเนี่ยคันนี้คือคือเรียบร้อยหมดแล้วถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราจึงสามารถที่จะซื้อขายกันได้เหตุผลที่ทำไมมีสีขาวแล้วเฮียบ้าเปล่าไปเอาสีเหลืองคือจริงๆกูอ่ะชอบเ, เร็วฟ้าผ่ามากนะครับ Thunderbolt เฉินหลงมันใช้สีเหลืองเว้ยในหนังอ่ะมันใช้สีเหลืองแต่ที่ซื้อสีขาวเพราะว่าสีขาวเป็นรถคันแรกของเฮียเฮียเป็นแบบนี้ก็เลยซื้อแบบเดิมแต่ใจอ่ะมันยังผูกพันกับไอ้สีเหลืองแล้วก็หาไม่ได้ไปดูในตลาดเนี่ยราคาอย่างแข็งเลยเห็นขายก็เจ็ดแสนห้า แปดแสนนะรถแบบนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้พามาดูดีกว่า อีโว สาม เนี่ยนะจะเอาเหมือนหนังทรงสวยสุดเลยและเป็นของแท้เนี่ยมันต้องเป็นอันนี้ โอ แซด ตัวนี้เท่านั้น สำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆที่แบบว่ามีรถ e-car อยู่ที่บ้านแล้วก็อยากจะแต่งให้เป็น Evo เนี่ยหลักเกณฑ์ง่ายๆเลยนะที่จะดูว่าแท้ใส่ชุดแต่งปลอมก็ได้แต่ชุดแต่งปลอมกูไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงทำไม่ได้แบบชุดแต่งแท้ก็คือตรงนี้ฝากระโปรงเนี่ยกับกันชนเนี่ยมันต้องแนบกันเว้ยแนบจนไม่รู้จะแนบยังไงเนี่ยแนบแต่ถ้าของเก๊มันจะมีร่องเว้ย ร่องมันจะห่างตรงเนี้ยมันจะแอ่นลงไปเลยแล้วก็ชิ้นล่างเนี่ยคือชิ้นปราบเซียนนะครับแตกกันละนาวคนขับ Evo กูเห็นเนี่ยไม่มีใครไม่แตกคันนี้ซ่อมลิ้นหน้าไปไม่ต่ำกว่าสี่ครั้งแล้วไอ้เบสทำเจ๊งไปครั้งหนึ่งให้เอาไปเปลี่ยนยางแม่งกลับมากระชนกูแตกอย่างที่สองนะครับสังเกตง่ายๆมันก็ Evo นะมันต้องมีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับแล้วก็ตะแกรงตะแกรงตรงนี้เนี่ยแม่งไปซีซัวหาตะแกรงอะไรมาใส่ก็ไม่ได้ต้องเป็นตะแกรง Evo ถึงจะเหมือนแต่ตัวเนี้ย เว้นช่องไฟไว้ก่อนเดี๋ยวจะใส่สปอตไลท์แบบเฉินหลงเว้ยแบบเฉินหลงแล้วก็เบาะนะครับเป็น Recaro เดี๋ยวเฮียเปิดเครื่องให้ดูเดี๋ยวเลื่อนรถออกมาให้ อ่ะ คันนี้ก็ EVO สาม ฝากะปิ นะครับ สี่ จี หกสิบสาม เดิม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 พาไปดูภายในดีกว่าภายใน Evo เนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวดับเครื่องก่อน ภายใน Evo เนี่ยส่วนใหญ่มันต้องดำเว้ยนะครับแผงประตูแผงประตูที่จับประตูตัวสวิตช์กดเนี่ยมันจะต่างกับ E-car นะครับมันจะเป็นสีดำทั้งหมดเบาะ Recaro อันนี้รุ่นนี้หายากมากแบบพวกสภาพดีๆเบาะไม่ล้มนะครับมันด้วยความเก่านะมันสามสิบปีแล้วนะครับผ้า Recaro จากสีดำ Alcantara มันก็จะ fade กลายเป็นสีเทาแทบทุกคันแล้วก็พวงมาลัยใหม่เอี่ยมเปลี่ยนหัวเกียร์มาใหม่ปูพรมใหม่ทุกอย่างใหม่ใหม่หมดแล้วมาดูครับ Evo ฝาหลังนี่ไฮไลท์ไฮไลท์ของแท้ต้องมีรูตรงนี้เนี่ยนี่ต้องมีมีฝาปิดข้างหลังนี้มันดูไม่แน่นหนาเลยวะไอ้เหี้ยสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ครบเครื่อง Lancer Evolution GSR E-Car จะไม่มีไฟตรงนี้เว้ยมันจะไม่มีไฟทับทิมตรงนี้เป็นไฟเบรกตรงนี้แล้วปัญหาของ Evo สาม เนี่ย สำหรับคนเล่นนะครับคือหลังคามันน่ะจะต้องสนิมแดกทุกคันจะต้องโดนสนิมแดกต้องไปแก้หลังคาก่อนแต่คันนี้แก้มาหมดแล้วไม่มีอะไรละคันนี้เพิ่งเปลี่ยนคลัตช์มาคลัตช์นิ่มมากขับง่ายกว่าคันนี้คันนี้นี่เอามาทำเองต่อเนี่ย overhaul ไปประมาณแสนสี่ เฮียโคตรแพงเลยนะครับแต่ก็ทำแล้วก็คงใช้ยาวๆนี่ก็อยู่กันมาตั้ง สามสี่ ปีแล้วไม่ได้ซ่อมอีกเลยแต่ถ้าซ่อมอีกแสนสี่ก็ขายทิ้งแล้วแหละนะแต่ไม่ต้องซ่อมเลยมีคนถามว่ารถ Lancer E-Car เนี่ยที่มาทำ Evo เนี่ยกับ Evo แท้ๆเนี่ย นะครับราคามันต่างขนาดไหนคือแตะกอนน่ะต่างมากเลยนะเพราะว่า E-Car เนี่ยรถอย่างเงี้ยนะถ้าเป็น E-Car ตัวรถเดิมๆน่าจะประมาณ สามหมื่น มั้งกูว่าแต่ถ้าเป็น Evolution แท้ๆเนี่ยเป็นล้านล้านกว่าๆล้านแก่ๆที่เขามีกันนะครับทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นใครขายเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เขาเรียกว่า ทำแท้ก็คือการเอา Evolution มาเลยหนึ่งคัน เสร็จแล้วเอาของแท้ทั้งหมดจาก Evolution คันนี้ มาใส่คันนี้ แล้วก็ต้องไปเสียสรรพสานมิตมันจะแพงตรงสรรพสานมิตนี่แหละ ค่าสรรพสานมิตเป็นแสน พอทำไปทุกอย่างแล้วรวมมูลค่าตัวรถเนี่ย ก็เท่ากับที่เขาขายกันในตลาดนั่นแหละ ก็น่าจะอยู่ที่ เจ็ดแปด แสน เพราะฉะนั้นราคาไม่น่าต่างกันครึ่งๆ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำทำถึงอ่ะ อันนี้ราคาก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเวลามาตามเก็บทีหลังเนี่ยมันยาก ถ้าเราสลับทำตั้งแต่แรกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยดีสุด แต่ถ้าทุนน้อย เราก็ค่อยทำตามที่เราต้องการแหละ อ่ะมา เดี๋ยวพาไปซิ่งกันดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้เรามาควบอยู่ใน Evo แล้วนะ สิ่งที่ชอบ Evo ที่สุดเลยนะ ก็คือเวลาที่รถมันแบบ standard คือมันขับง่ายนะ คลัตช์เบา ช่วงล่างมันอ่ะ ก็คือแบบช่วงล่างแรลลี่อะเนาะ มันไม่ต้องถนอมอะไรเลยอะ ก็คือวิ่งตุเลงตุเลงวิ่งไปเลย แต่อย่างที่บอกว่าปัญหาเดียวก็คือไอ้ลิ้นหน้ามัน ถ้ารถมันเตี้ยมาก มันมีลิ้นหน้ามันก็จะไปนรกซะก่อน Evo นี่เป็นถือว่าเป็นรถที่ขับดีมาก ยิ่งแบบถ้าเราทำภายในให้มันได้นะ เพราะส่วนใหญ่แล้ว Evo ข้างในแม่งเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะ แต่ตอนนี้อ่าสิ่งที่กูกำลังประสบกับรถกูก็คือ แอร์แม่งจะเย็นบ้าง ไม่เย็นบ้าง เวลาเย็นก็เย็นจนแบบ ควันออก แต่อยู่ดีๆ เดี๋ยวมันก็จะตัดรอบของมันไปเอง ส่วนคันนี้มาภายในเฮียวิทยงวิทยุ อะไรยังไม่มายังไม่มีเลยนะ แอร์ Evo ก็ต้องเป็นแอร์ดิจิตอล อันนี้คือมาดีนะ สติกกงสติกเกอร์ มาจากญี่ปุ่นอยู่ครบ มันดึงดีมากเลยนะ รถ Evo เนี่ย เหยียบที่แบบว่าหน้าหงายเลยอะ ไหนดูดิ ชอบคันนี้ตรงที่แบบไม่มีเสียงท่อเลย มีแต่เสียงเครื่อง สีขาว โอ้โห ท่อพี่เขาแม่งโคตรดังเลย เดี๋ยวนี้แก่แล้วขับรถท่อดังไม่ไหว เดี๋ยวตอนนี้ครับเรากำลังเดินทางไป ร้านชินโดเซกิ สาขาใหม่กำลังก่อสร้างอยู่เหมือนกัน แวะไปแดกกาแฟซะหน่อย อยู่แถวราชพฤกษ์ครับผม เขาจะมีเทปหนึ่งทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับ business ร้านอาหารด้วยนะครับครับทำไมคนไปกินกันเยอะจังทำไมดาราเกาหลี ชาอึนอูเงี้ยนะครับ มาเมืองไทยก็ ต้องแวะมากินร้านเฮีย โด อ่ามาสู่โซนรถติด รถติดปุ๊บแอร์เย็นปั๊บนะอันนี้หนาวละ
ใช่เย็น
เออ อันนี้หนาวละ อ่าอ่าแอร์ไม่เย็นอีกละ การที่อะไรวะเนี่ย
Okay.
ถึงแล้วครับผมแม่ลุ้นกับแอร์อยู่นะครับตอนนี้รู้อาการแล้วนะครับว่าเวลาเร่ง แรงๆอ่ะแอร์ตัด แต่พอกลับมาขับธรรมดาแอร์เย็นสรุปเป็นอะไรช่วยบอกด้วย เอาล่ะวันนี้เราพามาดูนะครับเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดสาขาใหม่อันนี้เราทำเป็นสองชั้นตอนที่เราได้ที่ตรงนี้มาเนี่ยคือเป็นที่เปล่าๆนะเป็นลานจอดรถอย่างเงี้ยตอนแรกนะครับแล้วก็สร้างขึ้นมาเองแล้วก็มีต้นไม้ต้นนี้อยู่กำลังวางแผนว่าจะตัดหรือไม่ตัด สินแสบอกว่าต้นไม้เนี่ยห้ามตัดเราก็เลยต้องให้ทีม interior design นะครับทำไงก็ได้ให้ต้นไม้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของร้านชินโดเซกิสาขาสองตรงราชพฤกษ์ นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าตอนนี้ก็ถือว่า สร้างเร็วนะสร้างเร็วในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอยู่เย็นการ์เด้นนะครับร้านข้างในเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเพื่อนพี่ดังมากนะครับร้านชิชินะครับร้านชิชิตอนนั้นอ่ะเราเรายังไม่ได้สร้างตรงนี้เรายังไม่ได้ดิวพื้นที่เลยนะเราก็มากินกาแฟร้านนี้ไว้เรียวคาเฟ่เนี่ยเหมือนมาจีบว่า เดี๋ยวเราจะมาเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วนะก็ต้องขอโทษด้วยถ้ามีการเคาะหรือทุบหรืออะไรที่มันไปรบกวนเขาอะเนาะอันนี้สาขาสองแต่ว่าสาขาสามเนี่ยก็สร้างอยู่เหมือนกันอยู่ที่เมกาบางนาน่าจะเสร็จพร้อมๆกันเดี๋ยวมีภาพด้วยมีภาพ render ของที่เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู หลายคนบอกว่าสวยกว่าที่สยามสแควร์อีกเบ็ดเสร็จชินโดกูสาขาแรกสามสิบแปดล้านสาขานี้น่าจะไม่แพงเท่านั้นแล้วสำหรับใครก็ตามที่แบบเออเฮ้ยอยากจะเปิดร้านอาหารอยากจะรู้ขั้นตอนของการเอาแบรนด์ดังๆของเมืองนอกเข้ามาเนี่ยเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยเราจะมานั่งพูดคุยกันแล้วกันนะเกี่ยวกับ การลงทุนใน business ที่เราต้องไปติดต่อกับต่างชาตินะครับว่าต้องพาเขาไปแดกเหล้าที่เล้าไหน ไปตีหม้อที่ไหนบ้างนะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆกว่าจะได้มันมาเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกับรายการ What the Fast ใครอยากดูเรื่องราวของการลงทุนในแบบไหนก็บอกนะครับเดี๋ยวเฮียจะไปสัมภาษณ์คนที่เขาประสบความสำเร็จเยอะๆมาให้ดูนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเอา Evo ไปเข้าอู่ก่อน
ยังไง ยังไงครับ
แม่ อีโว สามเกียร์แดกเข้าลิงแล้วตอนนี้ โคตรเฮียเลยสัตว์โอ้โหเฮียเมื่อกี้รถแม่งตายตรงนู้นต้องขอบคุณมากพี่ขับสิบล้อลงมาช่วยเข็นแล้วแม่งแบบดีมากนะโทรหาไอ้นัทโปรดิวเซอร์แม่งก็ไม่รับสายโทรหาไอ้แก้วแม่งก็ไม่เอาเลย เฮีย
พี่นัทอะบอกว่ากูว่าเฮียขับไม่ถึงบ้านแน่เลยว่ะกูว่าแอร์ร้อนแม่งแปลกๆมันจะดับกลางทางหรือเปล่าวะ
เฮียโทรมาไง แม่งขับมาแม่งอยู่ดีแม่งเหยียบไม่ไม่ไปเว้ย แต่กูสังเกตว่าหรือว่าน้ำมันหมด แต่ว่าน้ำมันมันก็ยังไม่ลงไป ข้างล่างนะ แล้วกูต้องไปถ่ายรายการทัวร์มาลงต่อด้วยเฮียทันไหมเนี่ยต้องติดรถมึงกลับบ้าน อายเขาชิบหาย ครับผม ช่างมาแล้วครับอูลิม โอ้โห เป็นการเปิดคลิปปิดคลิปที่โคตรเท่เลย เยนโด ร้อนชิบหาย บอกก่อนครับว่า รถที่ตายกลางทางเนี่ยนะครับไปเสือกตั้งคำถามมากมายอยู่ในรถนะว่าให้คอมเมนต์มามึงไม่ต้องคอมเมนต์มาแล้วตอนนี้รถอยู่ที่อูสุดท้ายเนี่ยได้ความรู้ใหม่มาก็คือว่าส่วนใหญ่รถ EVO 3 เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าฮีเตอร์อยู่ในรถนะครับมันจะทำให้คอมเพรสเซอร์ไม่เป็นน้ำแข็งเว้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลามีฮีเตอร์เนี่ยฮีเตอร์เนี่ยมันจะชอบปล่อยน้ำแล้วไหลเข้ามาในตัวถังรถก็เลยถอดฮีเตอร์ออกพอถอดฮีเตอร์ออกปั๊บมันก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งเว้ยตู้คอมเพรสเซอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่ายๆเลยก็แค่ติดเทอร์โมสตัทหางหนูเข้าไปแค่นั้นก็จบแล้วแต่แล้วรถทำไมสตาร์ทไม่ติดเครื่องดับมันเกิดจากเรื่องที่โง่ที่สุดในชีวิตเลยไอ้เหี้ยน้ำมันหมดเกน้ำมันเนี่ยมันไม่ทำงานก็ไปดูก็คืออ๋อตรงถังข้างในมันมีสนิมนะครับมันก็เลยทำให้ไอ้ตัวเซ็นเซอร์น้ำมันอะไรเงี้ยมันไม่ทำงานนะครับก็เลยต้องไปซ่อมอีกปัญหานึงก็คือเวลาเลี้ยวเวลาเลี้ยวเลี้ยวอย่างนี้ แล้วก็ออกตัวรถไปช้าๆเนี่ยมันจะมีเสียงดังเหมือนเวลาเราไปลานจอดรถแล้วเราหักเลี้ยวล้อบนพื้นปูนอ่ะมันจะมีเสียงเอี๊ยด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 วิเคราะห์เองเฮ้ยแม่งต้องเกิดจากยางแน่เลยว่าแบบยางแม่งใส่มาแบบหน้าแบบย้อนศรหรืออะไรหรือเปล่าสุดท้ายไม่ใช่ยางแม่งเป็นยางใหม่นะครับแต่แม่งเป็นที่เอ่อ limited slip ด้านหลังมันเลยขืนกันเลยทำให้มีเสียงแล้วก็ได้ใจความมาอีกอันนึงเวลาเร่งรอบๆไปสูงๆอ่ะนะครับเหมือนกับคลัตช์มันไม่จับก็ต้องไปทำคลัตช์อีกเบรกก็ใกล้หมด
เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนเกียร์จานเบรกทำทุกอย่าง
พอรื้อไปรื้อมาตอนนี้กูรื้อออกมาแทบจะเยอะแล้วนะครับ EVO 3 ก็เก็บรายละเอียดไปประมาณแสนสี่รอบนี้เดี๋ยวมาลุ้นไอ้เหลืองกันว่าจะเป็นยังไงเหนื่อยครับ restore รถนะให้คุณเบิ้ลรีมาแล้วรอบหนึ่งนะครับถ้าเกิดเบิ้ลไม่ทำมากูน่าจะหนักกว่านี้ก็เอาเป็นว่าจบคลิป EVO 3 ยังไม่ได้รถนะรถยังอยู่อู่อยู่ แล้วเจอกันใหม่ใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ร้อนสัตว์ แดกข้าวลิง